พระเอกซีรี่ย์วายสุดฮอต นนนะนน สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ ณนนท์ กรภัทร เกิดพันธุ์ เป็นลูกชายของคุณคุณากรเกิดพันธ์ นักแสดงรุ่นใหญ่ที่มีผลงานละครชื่อดังจากเรื่องทายาทอสูรนั่นเองค่ะ ณนนท์นะคะ จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนอำมาตยกุล ปัจจุบันกำลังศึกษาในระดับปริญญาตรี วิชาเอกการแสดง และกำกับภาพยนตร์ ที่วิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะณนนท์นะคะ เริ่มมีผลงานตั้งแต่เขาอายุเพียง สาม เดือนเท่านั้นค่ะ เริ่มจากการถ่ายโฆษณาในช่วงวัยเด็กนั่นเอง และได้มีภาพยนตร์เรื่องแรกคือ รักนะเป็ดโง่ หลังจากนั้นนะคะ ก็มีภาพยนตร์ชุดมากมายนะคะ อย่างเช่นฮอร์โมนวัยวาวุ่น และเริ่มกลับมามีชื่อเสียงอีกครั้งหนึ่งกับการแสดงภาพยนตร์ชุดรุ่นพี่ Secret Love ผลงานภาพยนตร์ของน้องมีมากมายนะคะ ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่างเช่น เอส แอล อาร์ กล้องติดตาย รักแรกโคตรลืมยาก ละครโทรทัศน์และซีรีส์ก็มีเช่นกันนะคะ อย่างเช่นเรื่องอีสาและวีช่วงโชติ ฮอร์โมนวัยวาวุ่น รักนะเป็ดโง่ เลิฟไฟท์ รักสุดท้ายที่ปลายฟ้า รุ่นพี่ Secret Love Little Big Dream ความฝันอันสูงสุด ตำนานสมเด็จพระนเรศวร The Series คือเธอ Remember You สุดร้ายสุดรัก และอื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ ความน่ารักสดใสของน้องณนนท์นะคะ ก็ทำให้เขาเนี่ยได้ร่วมแสดงมิวสิกวิดีโอมากมายอย่างเช่นเพลงกว่าจะรู้หัวใจตัวเอง ดีต่อใจออกตัว ทำตัวไม่ถูกใจโทรมๆมองกี่ทีก็น่ารัก และยังไม่พอเท่านั้นนะคะ บทบาทพิธีกรก็เป็นเช่นเดียวกันค่ะ อย่างเช่นรายการรถโรงเรียน รายการ Beauty and Baby และรายการโอมณนนท์ทางช่อง YouTube ด้วยค่ะ ด้วยความสามารถของณนนท์นะคะ ก็ทำให้เขาเนี่ยได้ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลมากมาย อย่างเช่น เพชรแผ่นดินไทย บุคคลสำคัญแห่งปี มายามหาชน คนดีศรีรัตนโกสินทร์ ตาช่างทอง Asian Television Award ครั้งที่ ยี่สิบสี่ และ Asian Television Awards ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ด้วยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมไปติดตามผลงานของน้องณนนท์ด้วยนะคะ นอหนูสามตัวอ่านว่าณนนท์นะคะ ขอบ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset